พร้อมจะลุยกันต่อที่คู่ที่3ยังถ้าพร้อมแล้วก็เสียงมาสักนิดได้ไหม มาลุยกันที่คู่ต่อไปนะพบกันพิกัดน้ำหนัก 61 กิโลกรัมนะครับมวยจอมเก๋าจากสปป.ลาวนะครับคนแรกขอเสียงต้อนรับขุนศึกจำปาสัก Thongbang & เสือพรม
มันตรอมมันตรมมันเจ็บระบมระทมหรือไทยมันอ่อนระทวยไปทั้งใจเมื่อผู้สาวเฮาสีเขาเรือนหอ เครื่องไฟในงานมันดังสะท้านสันหลังคาเงินควันอายสะทกอกสะเทือนขึ้นนี่เสร็จเขาแท้ๆละเนาะ เขาคงสิคันเขาคงสีย่องจนกองอ่อนเหยาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดขอบ่อยากนึกภาพให้บาดใจ ให้สุขให้สันวันเอาบุญแอวสะเดือซ้ำใบได้ขึ้นสวรรค์สันใดเอินอายแน่เด้อยามเธอมีแหงคือทอดอายแน่เด้อยามเธอกอดกันกับเขา ให้คือทอดแฟนเก่า ที่เคยกอดเศร้ากอดแล เอิ้นอายเนเด้อยามเธอขึ้นสวรรค์น้ำเขา เอิ้นสื่ออายเบาๆเนเด้อยามเธอมีแหงเจ้าเป้าเงินนานะ
มาแล้วครับพุ่งมาจากสปป.ลาวนะครับแน่นอนคนนี้นะฮะมวยยียวนนะอึดถึกทนเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจะเอาคู่แข่งคนไหนมาวัดมาเจอเขาครับ
ครับ คนนี้มากด้วยประสบการณ์นะครับผมต้องขอเอาความสดมาลุยกันหน่อยนะครับเพราะนี่คือหนุ่มวัย 20 ปีจากบุรีรัมย์นะครับปรบเสียงปรบมือดังๆเลยนะครับเพราะว่าต้องการกำลังใจในแมตช์นี้ด้วยครับและนี่คือพยัคฆ์ภูเขาไฟขุนศึกเล็กศิษย์ผู้ใหญ่เทพ
เชื่ออยากให้เชื่ออยากให้เชื่อนะคะได้โปรดชอบแบบว่าชอบชอบคิดว่าไม่โสดเฮ้ยยังโสดอยู่นะ เชื่ออยากให้เชื่ออยากให้เชื่อนะคะได้โปรดชอบแบบว่าชอบชอบคิดว่าไม่โสด แล้วโสดอยู่รู้ยังอะรู้ยังรู้ยังรู้ยังอะอยากร้องดังๆว่าฉันยังโสดรู้ไหม ถ้าเป็นเธอไม่ต้องหวั่นใจฉันรอให้มาขอเบอร์ โสดอยู่รู้ยัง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 ตอนนี้กำลังอยากเห็นคนกล้านะเว้นห้องใจวางไว้ให้เธอถ้าเธอโทรมานะจ๊ะ โสดเสมอทุกเวลา